เที่ยวงานชักพระปากพนัง งบไม่เกิน 300 บาท
สารพะเฮโลเฮโล สารพะเฮโลเฮโลไอ้ไรกลมกลมหัวนมสาวสาวไอ้ไรยาวยาวไม้เท้าฤาษีสารพะเฮโลเฮโลสารพะเฮโลเฮโล
วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวงานชักพระอำเภอปากพนังกันค่ะในก็ไม่เกิน 300 บาททุกคนมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราใช้เงินกี่บาท นั่งรถไปปากพนัง 28 บาท ก่อนที่จะเข้าสู่อำเภอปากพนังเอิงก็ต้องขอตัวนั่งรถเมล์ชิลๆชมบรรยากาศในตัวเมืองก่อนนะคะ และแล้วเราก็ถึงปากพนังแล้วค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปซื้อตั๋วเรือนะคะ เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งนึงค่ะ ตั๋วขึ้นเรือ1 บาท บรรยากาศในการนั่งเรือคือแบบดีมากค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เรานะคะกำลังจะนั่งวินนะคะ ไปในงานค่ะในราคา 30 บาท การชักพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ ซึ่งเป็นประเพณีในการทำบุญวันออกพรรษาด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เอิงก็จะพาทุกคนมาดูการแข่งขันเรือเพรียวค่ะ ซึ่งกิจกรรมเรือเพรียวเป็นกิจกรรมที่เป็นที่สนใจของชาวปากพนัง โดยแต่ละตำบลต้องส่งลูกหลานมาร่วมกันแข่งขัน หลังจากเชียร์เรือคอก็เริ่มแห้งแล้ว เราก็จัดน้ำโอเลี้ยงสักหนึ่งแก้วที่ร้านโกปีค่ะ โอเลี้ยง40 บาท จากนั้นนะคะเราก็เดินเที่ยวชมภายในงานค่ะ เพื่อรอเวลาการแข่งขันมวยทะเลค่ะ และกิจกรรมมวยทะเล เป็นกิจกรรมนันทนาการในประเพณีชักพระตั้งแต่ปี 2526 จนถึงปัจจุบันนานไหมล่ะคะ และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่เรียกว่าสลุดนั่นก็คือการเอาโคลนมาปาใส่กันนั่นเอง เมื่อดูการแข่งขันกันสนุกแล้ว ท้องก็เริ่มหิว ภายในงานยังมีร้านขายของกินอร่อยๆไว้ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และมื้อนี้เราก็มาฝากท้องกันที่ร้านอาหารตามสั่งค่ะ อร่อยมาก ข้าวผัดปูจานนี้นะคะ ในราคา 45 บาทค่ะ เมื่อกินอิ่มแล้วก็ต้องขอตัวเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าก่อนนะคะ และมาถึงกิจกรรมสุดท้ายนั่นก็คือ การจับน้องเป็ด ใครจับได้มากกว่า 20 ตัว มีของรางวัลให้ด้วย เมื่อใกล้เวลาจะกลับแล้วก็ต้องขอแวะทำบุญที่เรือพระก่อน ก่อนกลับแวะซื้อน้ำสักหนึ่งแก้วค่ะ ในราคา 20 บาท ค่ะสำหรับทริปของวันนี้นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราใช้จ่ายกันไปกี่บาท เริ่มแรกนะคะ ค่ารถเมล์28 บาท ค่าเรือ 1 บาท ค่าวิน 30 บาท แล้วก็ค่าน้ำโอเลี้ยง 40 ค่าข้าว 45 บาท ค่าเรือกลับ 1 บาท แล้วก็ค่าน้ำอัดลม 20 บาท ค่ารถเมล์กลับ 28 บาทอ๋อแล้วก็มีค่าทำบุญ 3 บาทรวมทั้งหมดเป็น 196 บาท ไปงานชักพระปากพนัง ใช้ไม่ถึง 300 บาททุกคน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับทริปงานชักพระปากพนัง หากใครพลาดไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ